แรกของนะคะมาเที่ยวกันที่หมู่บ้านแม่กำปองค่ะ มีเสียงนกร้องมีเสียนงนกตกคอเบาๆต้องกินรีวิวด้วย แรกของนะคะมาเที่ยวกันที่หมู่บ้านแม่กำปองค่ะคาเฟ่ร้านแรกเลยคือเพ็รลูกคอฟฟี่ที่เนี่เคาดังดมากนะแล้วก็มีธรรมชาติสตยๆแบบนียนี์ลอมทัแล้วก็ข้างในก็มีขนมเค้กอร่อยๆค่ะแต่เขาบอกว่าที่นี่มีแมวน่ารักเยอะแต่ว่าอยังไม่เห็นแมวยอยากมาหา เท่าไหรเนาะก็เกีวอยู่อสูงพอได้เหมือนกันนะข้างล่างก็สูงอยูมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านกาแฟค่ะที่แม่กับปองเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรให้เราได้ชิมบ้างวันนี้น่าจะเป็นกาแฟร้านที่สองของเราแล้วตาเราองแข็งแน่นอนถึงแล้ว สวัสดีครับเอากาแฟดิสมีเมล็ดอะไรบ้างครับ หาหลังโชว์หน่อยด้วยอันละยี่สิบห้าบาทถึงเวลาอาหารกลางวันของเราค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปร้าน ไส้อั่วแน่นิ่มเป็นร้ายชื่อดังของที่นี่ค่ะนี่ที่นี่นะนอกเาจะมีไส้อั่วก็มีหลายเมนเลยนะนี่ีีต้องาซาซคุมีพวกขนงจีนมีต้มตด้วยแล้วกที่เราสั่งมาเนะะี่ค่ะมาละหวานผัดไทแล้วก็หูทอดเหลืออีกอย่างน้งเป็นไส้อั่วใช่ปะ ที่ร้านลุมพุสป้าเปลงค่ะที่นี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของหมู่บ้านแม่กำปองเนี่ยมาที่เนี่ยเราก็ต้องมาถ่ายรูปด้านหน้ากันเพื่อไว้เป็นที่ระลึกและเราก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ เป็นอากาศแบบนี้นะผมว่าแม่กบปองก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ที่ดีเหมือกัน ที่วัดแม่กำปองกันค่ะเราไม่เอเอรขึ้นมาเนาะเพราะว่าเราอยากเห็นบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านกันเดินไปเรื่อยๆตรงหน้าจะมีเนินนิดนึงแต่ว่าเราไหวอยู่แล้วแหละจริงปะ Yes ครับผมไป,ไปดูไปไปไป เป็นวัดเล็กๆที่อยู่ใจกลางหมู่บ้านถึงแม้ว่าจะเป็นวัดเล็กๆนะแต่อูว่าสถาปัตยกรรมของเขาว่ะสวยงามอยู่เนาะใช่ครับแล้วยิ่งมาอยู่ในกลางป่ากลางหุบเขาแบบนี้เนาะยิ่งสงบเนาะด้านล่างก็มีอุโบสถกลางน้ำด้วยค่ะเดี๋ยวเราลงไปดูกันเนาะน่าจะสวยนี่ดูจากตรงนี้ก็เห็นแต่เดี๋ยวไปถ่ายภาพข้างล่างดีกว่า ครับแพ่เหนื่อยมาก เขาบอกว่ามีอยู่เจ็ดชั้นเราจะลองขึ้นไปดูเข้ามาที่นี่เรารู้สึกว่าเราได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆเพราะว่าได้ยินทางเสียงน้ำตกเสียงนกคอรเบานี่ถ้าเราเตรียมคือระเล่นดนตรีได้ก็ดีเนาะอากาศดีน้ำเย็นด้วยแต่เดี๋ยวก็เราต้องขึ้นไปข้างบนก่อนจะลงไหวปะเนี่ย กันเหนื่อยยังไม่ถึงเลยนะไอ,อ,อีกใจต่อไม่รู้แต่ไม่รู้นี่ชั้นอะไรแล้วเนาะน่าจะสักแต่ดเรียยงไป,ไปต่อไปต่อ แต่เพียมวิวสมชื่อเลยเพราะว่าวิวเนี้คขาสามารถมองเห็นหมู่บ้านแม่กำปองได้แบบผมกว้างแล้วก็ที่นี่นะเขาขึ้นชื่อเรื่องได้ปุกมีหลากหลารสชาติให้เลือกเลยอันนี้เป็นได้ปุกุถั่วแดงน,น่าเย็นเปล่า เขามีสองชั้นนะด้านหลังก็จะเป็นแบบโซนโอเพนอะเราสามารถกินกาแฟไปด้วยดูวิวภูเขาไปด้วยดีต่อใจมากๆเลยค่ะเราสั่งเป็นอ,อันนี้สากุระอ่ามัชะชีสเคส้กก็อันนี้ดาตโกตา้าคอฟฟค่ะก็นี่อะไรนะเอเรสโซโทนินี่น่ากินมากเลยขอชิมอันนี้ก่อนตรงนี้มันจะเป็นดอกไม้อะเป็นดอกสากุระ เลใช่ข้างบนเก็จะเป็นวุ้นๆแล้วก็ข้างล่างนี่เป็นชีสเป็นมัชาชเป็นสามเลเยอร์แล้วก็มีข้างล่างเป็นขนมปังแฮเกอรอม์มันจะหอมเหมือนแบบกลิ่นชาก,กุราแล้วก็ตัดกับมชชะชาขอชิมกบแปฟหน่อย มันก็หอมอ่ะหอมที่แรกเป็นไงบ้างจืดเปรี้ยวซาซ่าแปลกๆเกดี๋่ะ,ะไม่เคยกินเลยแบบเนี้ยไหนโชว์หน่อยที่ได้อะไรมาบ้างได้กระเป๋ามาแล้วก็ไม่มี กาแฟกระถุงนึงอ <laughs> ีงครึ่งโลเ <laughs> มื่อกี้ไดากินกาแฟแล้วมันก็อร่อยดีติดใจเลยจะลองซื้อไปทำโคกูดู เดินลงอย่างเดียวไม่ค่อยเท่าไหร่ไงแต่ตอนขึ้นมาเท่าไหรอ่อกเท่าไหร่นะเท่าไหร่วะเท่าไหร่คนละคนยี่สิบบาทไม่ใช่ ปลาเป่งเลยคะ่ะน,นี่แล้วก็ข้าวซอยที่เราสั่งมาอันนี้จะเป็นข้าวซอยเนื้อหนะอันนี้จะเป็นข้าวซอยไก่แล้วก็เนี่ยมีเครื่องดืง่มสมุนไพรหลายอย่างนะน้มะตูนน้ำแก้ควยอะไรพวกนี้คะ่ะแต่อันเนี้ยคิพสุดจะเป็นโค้กชื่อว่าโค้กตกตุกเนาะเพราะว่าตัวจะตกตุกเคาะแล้วก็จะเป็น,ปน,นอุ้นอร่อยนะอนขอชิมก่อนค<อ>่ะ ก่อนกลับนะมาแม่กระพงทีต้องไม่พลาดเมนูนี้ต้องกินรีวิวด้วยน้อยๆบางคนเขาไม่รู้ไงว่ารสชาติเป็นยังไงมันหอมอะ่ะข้างในก็จะนิ่มๆ,ๆเหมือนไข่ตุ๋นเลยเหมือนไข่ตุ๋นเนี่ยมันเหมืนอนไข่ตุน๋นแต่ว่าเขาเอามาย่างมันก็จะหอมออแบบย่างๆด้กลิ่นใบตองไม่นิดนึง เรียกว่ากินเพิร์นเค่ข้าวร้อนก็จรงใช่นี่ไส้อัว่วซื้อไปฝากคนที่บ้านค่ะวันนี้เราต้องจับกันแล้วนะเชียงใหม่วันเดททิปของเราคราวหน้าเราจะไปที่ไหนตามมาดูกันนะคะบ๊ายบายไม่ใช่วิวไม่ได้ซื้อมาให้น้องเฮ้ย